ลูกค้าโทรมาสั่งอาหารล่วงหน้าออเดอร์เดียวเกือบ1,000โครนหรือประมาณ 5,000 บาท เราควรให้ลูกค้าชำระก่อนดีหรือไม่ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thai Style by Dao ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ห่างหายกันไปนานเลยทุกคนสบายดีนะคะ ดาวขอมาตอบคำถามที่ว่าที่ร้านดาวเวลาที่ลูกค้าโทรมาสั่งอาหารล่วงหน้ายิ่งออเดอร์ใหญ่ๆเนี่ยเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าลูกค้าจะไม่แกล้งหรือว่า ดาวเคยมีประสบการณ์ที่มีลูกค้าไม่มารับอาหารหรือไม่นะคะ ที่ร้านเป็นอาหารตามสั่งมีลูกค้าโทรมาสั่งล่วงหน้าไว้แล้วนะคะ แล้วก็ไม่มารับนี่เกิดขึ้นน้อยมาก ส่วนใหญ่จะผิดที่ซะมากกว่านะคะ หรือไม่ก็ผิดคัน แต่ว่าปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นประมาณ 2-3 ครั้ง แล้วก็ดาวมีวิธีการจัดการปัญหานี้ยังไงนะคะ เวลาที่ลูกค้ามาโทรมา ดาวจะย้ำตลอดว่าวันนั้น พวกดาวจอดที่ไหนนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเกิดกรณีที่ว่าลูกค้าโทรมาผิดคันหรือผิดที่นะคะ แล้วลูกค้ามาลูกค้าจะไม่เจอเรานะคะ ลูกค้าก็เลยโทรมาถามว่า เอ้ย พวกเราอยู่ที่ไหน พวกเราก็รู้แล้วว่า โอเค แสดงว่าบิลนี้หรือออเดอร์เนี้ย ลูกค้าไม่มารับแน่นอน ฉะนั้น ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งไว้ดาวก็จะเอานำไปขายให้ลูกค้าท่านอื่นนะคะ หรือไม่ก็ แจก นะคะ ให้ลูกค้าท่านอื่นไปค่ะ แต่สำหรับออเดอร์ใหญ่ๆนะคะ ที่สั่งล่วงหน้า ส่วนใหญ่จะเป็นของลูกค้าประจำนะคะ ดาวจึงไม่เก็บเงินล่วงหน้าค่ะ เพราะดาวมั่นใจว่า แล้วก็เชื่อใจลูกค้านะคะ ว่าลูกค้าจะมารับอาหารของเราแน่นอนค่ะ อย่างออเดอร์นี้นะคะ ออเดอร์ใหญ่คือลูกค้าโทรมาสั่งล่วงหน้าเป็นลูกค้าประจำของเรานะคะ ตอนนี้ดาวกำลังผัดไทยนะคะ 5 กล่องค่ะ ผัดไทยไก่ ลูกค้าสั่งผัดไทยไก่ 5 กล่อง กระทะหนึ่ง 3 กล่องนะคะ อีกกระทะหนึ่ง 2 กล่องค่ะ แล้วก็มีหลายคนเลยบอกว่าที่บ้านดาวติดถนนใหญ่ แล้วก็พื้นที่หลังบ้านเยอะ ทำไมดาวไม่เปิดขายที่บ้านเลย มันจะได้ไม่เหนื่อยที่เราจะต้องออกไปจอดขายในที่ต่างๆนะคะ สำหรับดาว ดาวคิดว่า เราออกไปหาลูกค้าเราจะได้ลูกค้าเยอะกว่านะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่ต้องการจะสั่งอาหารไทยในวันที่ดาวปิดร้าน แล้วต้องการมารับที่บ้าน ดาวก็เปิดรับบ้างบางครั้งนะคะ แต่ลูกค้าจะต้องทำการสั่งล่วงหน้าก่อน แล้วก็ส่วนใหญ่ดาวจะรับเฉพาะลูกค้าประจำค่ะ ก็เคยมีนะคะลูกค้าที่ว่าอยู่ๆมาจอดถึงหน้าบ้านเลย เพราะว่าเขาค้นหาตรงคำว่า Google คำว่าเขาเขียนว่า Thai food หรืออาหารไทยนะคะ ที่ใกล้ชั้นที่สุด ถ้าเกิดหลายคนเคยใช้ Google ในการค้นหาร้านอาหารที่ใกล้ที่สุดนะคะ ลูกค้าเคยมาจอดถึงหน้าบ้านเคาะถึงประตูเลยค่ะว่า เขาดูว่าเนี่ยตรงเนี้ยเป็นร้านอาหารไทย <laughs> ซึ่งเราก็บอก แล้ววันนั้นมันเป็นวันหยุดของดาว แล้วดาวไม่มีอะไร คือไม่มีข้าวว่ามีอะไรก็คือปิดร้านนะคะ ดาวก็บอกลูกค้าว่ามันเป็นแค่ที่จอดสำหรับรถ foodtruck เท่านั้น แต่ถ้าเกิดจะสั่งอาหารจะต้องสั่งล่วงหน้า เพราะว่าวันนั้นน่ะที่ลูกค้ามา พวกเราปิดร้านนะคะ ดาวก็เลยไม่สามารถที่จะเปิด ทำการแล้วก็เปิดขายให้ลูกค้าได้นะคะ แล้วก็หลายคนนะคะทุกคนตั้งแต่ เปิดมานี่รู้สึกว่าจะมี จำไม่ได้ค่ะ แต่ว่ามีหลายครั้งมากเลยที่ลูกค้ามาเคาะถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็บางครั้งนะคะสำหรับลูกค้า ที่ทำงานออฟฟิศนะคะ แล้วก็อยากมารับอาหารไทยเที่ยงอาหารเที่ยงที่บ้านก็มีนะคะทุกคน ก็ต้องการบางคนนะคะ บางบริษัทจะอยากให้ดาวไปส่ง แต่ว่าถ้าเกิดดาวปิดร้านวันนั้นน่ะ ดาวสามารถไปส่งให้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันนั้นดาวเปิดร้านอยู่ ดาวจะให้ลูกค้ามารับเองที่บ้านนะคะ แต่ว่าต้องสั่งล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ ดาวจะได้ทำการวางแพลนและวางแผนของการจัดการของดาวได้ถูกค่ะ อาหารไทยในปัจจุบันนะคะ ที่เปิดขายในต่างประเทศ ร้านอาหารไทยหลายร้านนะคะ ก็จะพยายามใช้วัตถุดิบเท่าที่ท้องถิ่นณประเทศนั้นๆมีค่ะ แต่ที่ร้านดาวดาวก็จะพยายามให้ใกล้เคียง แล้วก็รสชาติเนี่ย ใกล้เคียงกับ ไทยอยู่นะคะทุกคน ก็ดาวอยากจะบอกว่าฝรั่งส่วนใหญ่นะคะ เขาทานผักกันเก่งมากค่ะ แล้วก็ต้องมีซอสนะคะ ลูกค้าไม่ชอบผัดแบบแห้งนะคะทุกคน ลูกค้าหลายคนนะคะ ที่บอกว่าเอาเนื้อน้อยๆหน่อย ขอผักเยอะๆหน่อย อันนี้บ่อยนะคะ แล้วก็มีเยอะค่ะ ส่วนลูกค้าสั่งแปลกๆนี่ก็จะมีผัดไทยขอเป็นน้ำ เยอะๆนะคะ ก็ดาวไม่สามารถทำให้ได้นะคะ ก็จะแจ้งลูกค้าว่ามันคือผัดนะคะ ผัดก็คือผัดค่ะ ไม่ใช่ซุปนะคะ ผัดไทยก็คือผัดไทยค่ะ มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว ดาวไม่สามารถที่จะทำให้มันมีน้ำได้นะคะ น้ำเจอน้ำเป็นซอสได้ค่ะ แล้วบางครั้งนะคะ ก็เคยมี ข้าวผัด ขอให้มีซอสข้างใน คือหมายถึงว่ามีน้ำให้ซดด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยดาวก็บอกลูกค้าว่าดาวไม่สามารถทำให้ได้ค่ะ เพราะว่ามันคือข้าวผัด ข้าวผัดมันต้องข้าวผัดแบบแห้ง ก็จะมีข้าวผัดผัดมาม่าที่แบบดาวต้องผัดให้แห้งนะคะ ก็คือดาวไม่สามารถที่จะผัดให้มันมีน้ำ ผสมไปในนั้นได้ค่ะ ดาวก็จะให้ลูกค้าสั่งเป็นพวก แกงประเภทแกงหรือไม่ก็พวกไก่ผัดเม็ด พวกผัดเนื้อน้ำมันหอยหรือผัดเปรี้ยวหวานนะคะ อันนี้ดาวสามารถทำซอสให้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกข้าวผัดผัดไทยผัดมาม่าอะไรประมาณนี้ ดาวจะไม่สามารถทำให้มันมีน้ำไปด้วยได้นะคะทุกคน ซึ่งดาวมองว่ามันเป็นอะไรที่แปลก ถ้าเกิดเราจะไปผัดไทยแล้วให้มันมีน้ำครึ่งกล่องเนาะ มันก็ไม่ใช่เรียกว่าผัดไทยนะคะทุกคน มันก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดไทย แล้วที่ร้านเพื่อนๆหรือร้านคนอื่นเป็นยังไงกันบ้างคะ เคยมีลูกค้าสั่งเมนูอะไรแปลกๆกันมาบ้างไหมเอ่ย หรือว่าเจอเฉพาะที่ลูกค้าดาวอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ ร้านอื่นมีวิธีการจัดการอย่างไรสำหรับลูกค้าที่โทรมาสั่งล่วงหน้าแล้วไม่มารับนะคะ เคยมีประสบการณ์ตรงนี้ไหมนะคะ แล้วก็ มีใครที่คิดกำลังจะเปิดร้านหรือเปิดไปแล้วแต่ขายไม่ได้หรือลูกค้ายังน้อยอยู่นะคะ ถ้าจะให้ดาวแนะนำ ดาวก็จะอยากจะบอกทุกคนว่าช่วงแรกๆเราจะต้องทำการโฆษณาหน่อย แจกใบปลิวเยอะหน่อย ไปแจกตามบ้านนะคะ เมนูชัดเจน แล้วก็ในเมนูนั้นๆเราใส่อะไรบ้างนะคะ เราต้องเขียนให้ครบทุกองค์ประกอบเลยว่าเราใส่อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ทั้งทำอาหารแจกแบบถ้วยน้อยๆ เล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะ แจกดูก่อน เพราะช่วงแรกๆที่ดาวเปิดดาวก็ทั้งแจกแล้วก็ทั้งแถมนะคะ แถมจนแทบจะไม่เหลืออะไรเลยก็ว่าได้ค่ะทุกคน แล้วก็มีคำถามอีกนะคะ ถามกันมา <laughs> ถามมาว่าดาวเปิด 14 วันต่อเดือน รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายของดาวเหลือเยอะหรือเปล่า คุ้มไหมถ้าเกิดว่าจะเปิดแบบดาวนะคะ ดาวได้ทำบัญชีตัวเองค่าใช้จ่ายต่อเดือน เท่าไหร่ ดาวจะต้องจ่ายภาษีอะไรบ้าง และดาวใช้โปรแกรมอะไรในการทำบัญชีนะคะ ทุกคำถามดาวจะมาตอบให้ค่ะทุกคน ขอไปจุดประกายไฟในตัวเองก่อน รู้สึกว่าช่วงนี้ดาวหมด passion ในการทำงานไปชั่วขณะนะคะ คลิปของดาวมันก็เลยอาจจะน้อยบ้างในบางช่วงค่ะ แล้วก็บางช่วงค่ะ ดาวถ่ายคลิปได้ครึ่งนึง อีกครึ่งนึงถ่ายไม่ได้ประมาณนี้ มันก็เลยทำให้โอ้ยคลิปไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะทุกคน เดี๋ยวขอเวลาสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวดาวจะกลับมาทำคลิปอย่างสม่ำเสมอค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวดาวให้ดูบรรยากาศการทำงานของวันนี้นะคะ ดาวถ่ายได้จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวดาวจะ ถ่ายให้ดูนะคะทุกคน
Og løn til Brian. Så kylling og nudler, ja. Ja, og navn med skrive bånden. Du venter. Ja, ses der. Ja, hej.
Ja.
Ja,
Ja, hvad? Nej,
Hej igen.
Der er nogen, der bestiller lidt mere end dig.
Nå ja.
Kommer lige og henter 8 retter og
Vi ses.
Hej, på vejen. Lidt sent, vi vågner op i dag, hva'? Godt nok til Brian. Nej. Hvad tænker?
Og ris og
Ja. Der er kylling. Ja. Og hvornår? Skal det være enten kvart i eller kvart over? Kvart i? Nej, altså det må gerne være kvart i, kvart i seks eller kvart over seks. Kvart over seks. Okay. Kvart over seks. Jo, kommer bare der. Jo. Nej. Foodtruck Thailand til Brian. Med kylling. Er det med kylling? Oksekød, ja. Og ris. Ja. Og 15 kylling og ris. Ja. Og ekstra ris.
10 minutter.
Hej. Vi har også til dig.
Og
Nå, okay.
hvornår kunne du tænke dig?
Det er lige om jeg får en sikker
Okay.
Ja.
En grøn karry okse og en panang.
Kvarter. Kvarter.
Ja, der er en kvarters tid, hvis det passer dig der. Det er vi ses bare der. Godt. Hej.
Det kan jo godt være, du er med en time, så
Jeg har været lidt
Vil vi pakke den i din i stedet for? Eller hvad? Så er du fri for at komme og aflevere den anden. Så den her.
Det kan godt være i
Det må vi ikke. Min den passer jo lige præcis til 8. Nu må vi se, hvordan den her passer. Det er vist nemt vejr.
Perfekt. Den er lige fordi jeg kunne se hende der på Amager, der hun havde printet en ud fra jeres hjemmeside, så var nogle gamle priser, der var på den, eller sådan noget.
Ja, det kan godt være. Det kan godt være.
Så lige flere med, så kan jeg nemlig, jeg kan jo afregne alle de sådan noget der. Og jeg tror, det gamle, det var sådan til
Jeg tror, det er nok fra, jeg tror, det er fra 2018, så.
Ja, det kan godt være. Jeg ved ikke, hvor hun har fundet den.
Nej, det er ikke, men jeg tror egentlig, der var en, der gjorde mig opmærksom på den anden dag, der var et eller andet, der ikke stemte på den.
Ja, det var i hvert fald nogle helt andre priser.
4.
Også det der det.
Jo, den hun havde printet, det var sådan
Ja, det er den, ja, den er, det er ikke for, det er en flyer, hun har printet, tror jeg.
Nå, okay.
Det er ikke, jeg tror ikke engang, det er for, altså det er et billede, de har printet af et gammelt billede. Fra en foreningsting, kan det måske være. Eller andet. Så er der 8 retter.
Ja.
Tre gange ruller og en gang rejer. Og nogle dyppelser. Er det sådan linje der?
Ja.
Det er 938.
Yes.
Ja, så load på os.
Yes.
Så det holde varmen.
Ja, vi har vist ikke nogle år siden, der var alle sammen her,
Nej, jeg tror, det holder rimelig godt. Bare gang jeg selv holder rimelig godt varme.
Ja. Ja, fordi når jeg plejer at købe selv, når jeg kører helt hjem til mig ude i Israel, så kan det endda være sådan lidt halvbrændt, når man kommer ud i bilen.
Ja. Det kan være så
Skal vi sætte den ud der?
Ja, det kan godt være, det er mere sikkert. Jeg ved ikke, jeg tager det hele.
Nej, det vil jeg ikke. Det vil jeg ikke. Ja, det må du gerne. Super.
Velbekomme.
Jamen, vi siger mange tak.
Velkommen her.
ค่ะ
Velkommen.
Ja,
tak hej.
god aften.
ได้เลมอน
Lige måde. Ja, det er spændende. Ja. Pad thai. Pad thai kylling. Bare, eller bare sådan der.
Ja, det er fint.
Foran vel? Ja, der. Der. Ja. Ja. Hej. Ja. Jeg ris eller nudler? Nudler. Hvor lang tid går det med kylling cashew?
10 minutter.
Det tager cirka 10 minutter. Det er fint. Hvordan går det i dag?
Fint. Hvad med dig? สบายดีไหม
Og det kører end mig en dag. Jeg tager ikke så mange penge.
Nej.
นายดาวดูโอลงไป ก็ เคี่ยวเลย
สวัสดีครับปิดแล้วครับ 7,044ครับ